สวัสดีค่ะ พบกับครูชุติมาพร ชาแนล มาแล้วมาแล้วนะคะ เรื่องเล่าน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ เมื่อคืนนี้น้องไปทำการแสดงที่เขาเรียกว่าอุ้ยบ้านไร่อุทัยธานี ผู้คนมากมายให้การต้อนรับทำกลางสายฝน เพราะมันเป็นพายุเข้านะคะ โอ้โหนะคะ น้องอุ๋งอิ๋งก็กางร่มนะคะ ทั้งร้องทั้งเต้นนะคะ ส่วนผู้ชมก็กางร่มนะคะ ไม่ถอยค่ะ ฝนจะตกแค่ไหนก็ไม่ถอย เพราะฝนมันตกพรำๆ <laughs> กูชัวก็จะมาเมาส์มอยบรรยากาศให้ฟังนะคะ เมื่อคืนนี้น้องสุดยอดมาก น้องอุ๋งอิ๋งของเรา 11 เพลงรวดนะคะ 11 เพลงรวด โอ้โห อะไรจะขนาดนั้นนะคะ 11 เพลงรวดเลยนะคะ เอิญฮักนางเอกน้อยนะคะ นางฟ้าหน้าห่านสร้างผสมน้องฮักเนี่ยแหละค่ะ มากมายยาแรมเมียเช่านะคะอู้ยแต่ละเพลงละเพลงสุดยอดนะคะ ทุกท่านนะคะที่มาชม FC ที่น่ารัก เขาเรียกว่าคนภาคกลางจังหวัดอุทัยธานีนะคะ โอ้ยให้การต้อนรับนะคะ เช่นเคยมากมายเลยนะคะ สนุกสนานกันเต็มที่นะคะ แล้วคุณชูมีเรื่องอะไรเมาส์มอย เรื่องนี้ไม่พลาดแน่นะคะ เมื่อวานนี้หรือเมื่อคืนนี้ตอนที่ทำการแสดง น้องบอกว่า เป็นลูกแม่น้อย อยู่บ้านเลขที่อะไรนะคะครูชูก็ได้ยินไม่ถนัดค่ะบ้านเลขที่ 44 หรืออะไรเนี่ย แต่หมู่ 4 นี่ชัดเลยนะคะหมู่ 4 <laughs> หมู่ 4 ชัดเลยนะคะ FC ก็บอกว่า อุ้ยน้องเดินทางมาไกลตั้ง 25 กิโลนะคะ หมู่ 4 เหรอ ก็เติมไปสิคะ 425 โอ้โห อะไรจะขนาดนั้นนะคะ FC นะคะ บอกว่า 425 นะคะ 5 แล้วก็บอก 245 นะคะอะไรจะขนาดนั้นนะคะ อันนี้ก็คุณชูก็มาเมาส์มอยความเคลื่อนไหวให้ฟังนะคะแดนเซอร์ไม่ต้องพูดถึงสุดยอดนะคะ เล่นกับอีหลาอุ๋งอิ๋งของเรานะคะ แล้วน้องก็บอกโอ๊ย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 ตอนนี้เนี่ยคุณชูชอบมากเลยนะคะ ที่บอกว่าเป็นร้านย่าโม โอ้ยเล่นกันนะคะ เล่นกับหางเครื่องหรือเล่นกับแดนเซอร์นะคะ เป็นร้านย่าโม โอ้ยเพราะมากเลยนะคะ น้องเล่นนะคะ entertain นะคะ แล้วก็น้องก็บอกว่าอยู่หมู่สี่หมู่สี่เนี่ยครูชูเนี่ยชัดเจนเลยนะคะหมู่สี่ <laughs> แล้วคนก็บอกเดินทางมาไกลนะคะ มาถึงนี่นะคะ เมื่อวันที่ 25 ก็เอากันเลยค่ะ 425 นะคะ โอ้ยเป็นแถวเลยนะคะ อะไรจะขนาดนั้นนะคะ 425 245 นะคะ อันนี้ครูชูมาเมาส์มอยความเคลื่อนไหวให้ฟังนะคะ ไม่ได้มาบอกหวยไม่ได้มาบอกตัวเลขนะคะ มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ว่าน้องเดินทางมาไกลนะคะ มาจากนู่นศรีสะเกษนะคะ กว่าจะมาถึงนะคะ อุทัยธานี และคืนนี้ล่ะครูชุ อ๋อ คืนนี้เหรอ น้องไปทำการแสดงที่ตลาดฮังเล ชลบุรีนะคะ ตลาดฮังเลชลบุรีนะคะ ถามว่าเป็นอย่างไรบ้างแหมเมื่อกี้นะคะ น้องเขาเรียกว่าขึ้น check sound ยังไม่ทันไรเลยนะคะ แค่เดินอยู่ข้างล่างนะคะอุ้ยพ่อพ่อแม่แม่ FC นะคะก็นำมาไร <laughs> นำอะไรมามอบให้แล้วค่ะ อะไรจะขนาดนั้นนะคะโอ้โหมาแรกโชคหมานเลยนะคะมันๆจากพ่อพ่อแม่แม่ FC นำนะคะ <laughs> นำเงินมาไรมามอบให้แล้วนะคะ ก่อนขึ้นเวทีทำการแสดงนะคะ ตอนนี้นะคะน้องก็ไปทำการแสดงอยู่ที่ชลบุรีนะคะ ไปให้กำลังแรงใจอุ๋งอิ๋งกันได้นะคะ แล้วก็ครูชูก็มีเรื่องเมาส์มอยนะคะ หลายเรื่องหลายประเด็นเลยนะคะ แล้วก็มี FC ท่านหนึ่งนะคะ มาจากนะคะเขาไม่บอกนะคะว่าชื่ออะไรนะคะ โอ้โหนะคะ อันนี้นะคะผ่านยายไลนะคะ ผ่านยายไลมานะคะ ให้รางวัลน้องนะคะ 20,000 บาท มาลัยออนไลน์มาลัยน้ำใจ มาลัยคะแนนนะคะ ให้ทั้งหมดนะคะ 20,000 คะแนน แล้วก็ให้กับพ่อกรรชัยอีกนะคะ10,000 คะแนน โอ้โห น่ารักน่ารักมากเลยนะคะ รู้แต่ว่ามาจากจังหวัดประจวบ แต่ไม่บอกชื่อนะคะ ว่าชื่อท่านใดนะคะ เขาเรียกว่าประสบความสำเร็จและสมหวัง ก็ได้นำเงินมามอบให้อีหลานำมาไร <laughs> นำมาไรมามอบให้อู้ยน่ารักมากๆเลยนะคะ FC ก็รังไรนำคะแนนมาให้กันนะคะโอ้ยให้ลาอุ๋งอิ๋งนะคะ เพราะอะไร เพราะอุ๋งอิ๋งวาจาสิทธิ์นะคะ เขาเรียกว่าแม่นางน้อย นางฟ้านางสวรรค์มาเกิดนะคะ เทพีแห่งโชคลาภนะคะ รวยรวยเป็นเศรษฐีกันทั่วหน้าเลยนะคะกูชูก็เมาส์มอยความเคลื่อนไหวของอิหลาให้ฟังนะคะ คือน้องเขาไม่ได้บอกนะคะ น้องไม่ได้บอกหวยนะคะ บอกว่าน้องอ่ะเป็นหมอรำนะคะ ครูหมอนอิงก็บอกแม่หน่อยก็บอกนะคะว่าน้องอุ๋งอิงนะคะ ไม่ใช่หมอเลข แต่น้องอุ๋งอิงคือหมอรำ อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงค่ะนะคะ แต่พ่อพ่อแม่แม่ FC นะคะ ไปจับกันเอาเองนะคะ <laughs> เพราะน้องวาจาสิทธิ์นะคะกูชูก็มาเมามอยความเคลื่อนไหวต่างๆนะคะ ของอุ๋งอิงให้ฟังนะคะ เวลาน้องอยู่บนเวทีนะคะ โอ้โห เมื่อคืนนี้นะคะ สุดยอดมากเลยนะคะ น้องร้องไม่หยุดเลยนะคะ 11 เพลงรวดนะคะ โอ้โห entertain ได้ดี แล้วน้องก็พัฒนาเสียงนะคะ เสียงเนี่ยโอ้โห เพราะมากๆ เสียงชัด โอ้โห แบบมาแข่งกับเสียงดนตรี เสียงน้องดังกว่าเสียงดนตรีค่ะ มาเพราะมากไม่ว่าจะร้องเพลงอะไรนะคะ เสียงกังวานนะคะกึกก้องเลยนะคะ เสียงดังฟังชัดนะคะ ร้องออกมานะคะ เสียงมีพลังเสียงดีมาก entertain ก็เก่ง อยู่บนเวที น้องอุ๋งอิ๋งคืออีกหนึ่งท่านคือหรือหนึ่งร่าง แต่สำหรับอยู่ข้างล่างอุ๋งอิ๋งก็คืออุ๋งอิ๋งนะคะ ก็คือธรรมดานะคะ คือเด็กเด็กสาวท่านหนึ่งนะคะ แต่อยู่บนเวทีโอ้โห อะไรจะสุดยอดขนาดนั้น ราศีก็ปัง ออร่าก็มาสวยสวยเลยนะคะ นี่แหละค่ะ คล้ายๆกับในหนังภาพยนตร์เรื่องคายอ้อเลยนะคะคายอ้อนะคะ อย่าลืมนะคะของบอสโจยมนินทร์หรือของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ก็เดี๋ยวเราได้ผู้กำกับแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ได้ผู้กำกับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ก็จะเล่นด้วย แต่ยังไม่รู้ว่าจะเล่นเป็นบทอะไรนะคะนี่แหละค่ะครูชุก็มาเมาส์มอยความเคลื่อนไหวให้ฟังนะคะ ของอีหลาอุ๋งอิ๋งนะคะ เทพีแห่งโชคลาภนะคะ ใครชมคลิปนี้ก็ขอให้แต่รวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงนะคะ ให้น้องอุ๋งอิ๋งพูดเสมอว่าขอให้ FC พ่อพ่อแม่แม่รวยไปพร้อมกับอีหลาเด้อโอ้โห สุดยอดนะคะ ก็อย่าลืมเป็นกำลังแรงใจให้กับครูชุด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับครูชุด้วย และคลิปต่อไปครูชุจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่ามีเรื่องอะไรเมาส์มอย คลิปนี้ครูชุขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ